แข็งแรงแน่นอนไม่ใช่กาวติดแบบกอกแก๊กกอกแก๊กสวัสดีครับผม Ulanzi Thailand นะครับผมวันนี้พบกันอีกครั้งนะครับทาง Ulanzi ได้ออกอุปกรณ์เสริมมาตัวหนึ่งสำหรับคนที่ใช้ขาตั้งตัว เจ เจ ศูนย์ ห้า กับ ศูนย์ หก อ่าตัวขาตั้ง เจ เจ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก เนี่ยหลายๆคนคงเป็นเจ้าของแล้วเพราะทาง Ulanzi ได้ออก Accessory มาตัวหนึ่งซึ่งผมว่ามันน่าสนใจมากนะตัวนี้มันคือ QT ศูนย์ ห้า เขาเรียกว่า Rotary Platform เป็นยังไงไปดูกันอย่างแรกแกะกล่องมาดูก่อนนะครับด้านในมีอะไรบ้าง กล่องเท่าที่ดูแล้วเนี่ยจะให้อุปกรณ์มาสองชิ้นนะครับผมตัวแรกจะเป็นถาดอะคริลิกอ่าอะคริลิกใสนะแต่ตอนนี้เราจะดูขุ่นๆเพราะอะไรมันจะมีพลาสติกกันรอยเวลาใช้จริงคุณต้องรูดออกนะอ่าอันเนี้ยจะมีแบบนี้ตัวด้านล่างจะเป็นเกลียวหนึ่งต่อสี่ตัวนี้เป็นโลหะนะครับวิธีการยึดตัวฐานเนี่ยกับอะคริลิกตัวเนี้ยจะเป็นน็อตนะอ่าแข็งแรงแน่นอนไม่ใช่กาวติดแบบกอกแก๊กกอกแก๊กตัวนี้จะเป็นน็อตหกเหลี่ยมขันเข้าไปเลย ทีนี้ตัวแกนมันครับอ่ามันจะมีสองชิ้นนะอย่างที่บอกตัวแกนมันเนี่ยวัสดุจะเป็นโลหะเหมือนกันนะครับจะเป็นหน้าตาแบบนี้ เขียนว่า Ulanzi ตรงนี้มียาง O-ring สองอันนะครับตรงปลายจะเป็นเกลียวหนึ่งต่อสี่ซึ่งสามารถหมุนเข้ากับตัวฐานมาได้แบบนี้อ่าหมุนเสร็จหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ทีนี้เวลาใช้งานใช้ยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับอย่างที่เขาบอกเป็น rotary platform เนี่ยคือไงโรตารี่หลักการของโรตารี่คือการหมุนนะทีนี้วิธีการใช้งานนะครับปกติเนี่ย เจ เจ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก เนี่ยมันสามารถ flip อย่างนี้ได้ถูกไหมทีเนี้ยเขา adapt การใช้งานคือเวลาเราใช้ เจ เจ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก เนี่ยบางคนอยากจะถ่ายสินค้าแล้วแบบลักษณะคืออยากให้หมุนอ่าคือมันหมุนได้นะตัวนี้โดยการปรับตรงนี้แล้วมันจะหมุนอย่างนี้ได้ถูกไหมครับ อ่ามันจะหมุนอย่างนี้ได้ บางทีเราติดกล้องตรงนี้แล้วอยากให้ product มันอยู่ตรงกลางคือง่ายๆกล้องเนี่ยหมุนรอบสินค้าเราสามร้อยหกสิบองศาเลยอ่าเอาง่ายๆเอา product มาไว้ตรงนี้แต่เนี้ยจะไว้ยังไงไงเขาก็เลยดีไซน์ตัวแกนตัวเนี้ย มาเสียบเป็น center column แต่วิธีการใช้งานเดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงขั้นแรกนะครับเวลาเรามี เจ เจ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก เราดึงออกมาอย่างเงี้ยเสร็จนะครับมันจะมี center column ตัวเล็กนะจะมีตัวใหญ่กับตัวเล็กตัวเล็กเนี่ยมันจะมีเกลียวอยู่ตรงนี้ใช่ไหมไอตัวที่ถ่วงน้ำหนักเนี่ยให้คุณหมุนออกจะเป็นเกลียวแบบนี้ ให้คุณหมุนออกมาก่อน หมุนออกมาอย่างนี้เพื่ออะไรนะครับถ้าเราไม่หมุนออกเนี่ยเราจะไม่สามารถใส่เจ้าตัว QT ศูนย์ ห้า ได้อ่าหมุนออกมาเสร็จปุ๊บคุณก็เอา QT ศูนย์ ห้า เนี่ยเสียบลงใน center column เลยนะกดให้มันลงเลยนะให้ตัว O-ring ยางสองอันลงเข้าไปข้างด้านล่างเลยลงเสร็จจะเป็นหน้าตาแบบนี้ละทีนี้เวลาคุณใช้กล้องคุณก็หมุนคานขึ้นมาหมุนหัวอย่างเงี้ยขึ้นมาปุ๊บ อ่ากล้องก็อยู่ระนาบนี้ถูกไหมทีเนี้ยคุณก็ปลดตัวล่างแล้วคุณก็หมุนสินค้าของคุณ กล้องก็จะหมุนรอบตัว product อ่าอันเนี้ยเวลาถ่ายบางคนถ่ายต้องการถ่าย pack shot อะไรเงี้ยที่เอาสินค้าวางต้องการคุณก็เอาของ product คุณวางเลยคุณตั้งกล้องไว้ลักษณะนี้ แล้วคุณก็หมุนแกนตรงนี้หมุนได้เลยอ่านะครับผมวิธีการใช้งานไม่ยากนะแต่สำคัญคือตอนใส่เนี่ยแนะนำให้ใส่ให้สุดนะบางคนเนี่ยใส่ไม่สุดแล้วเวลาเอาออกเนี่ยต้องโยกนิดนึง อ่าเนี่ยต้องโยกออก จุดสังเกตนะครับ อย่างที่บอกเวลาใส่เนี่ยคุณต้องใส่ให้มันสุดตรงนี้เลยนะ เพื่ออะไรเวลาเราคุณวางของหนักๆเนี่ยแล้วเวลาแกนมันหมุนเนี่ยครับถ้าคุณใส่ไม่สุดมันจะสั่นนะข้อควรระวังมีตรงนี้เลย ตอนใส่ใส่ให้แน่นกับตอนดึงออกดึงออกยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเวลามันลงไปสุดเนี่ยมันแน่นมาก ก็อย่างน้อยมั่นใจได้ว่ามันแข็งแรงแน่นอนนะครับกับอีกจุดหนึ่งหลายคนซื้อไปเนี่ยเจอปัญหาคือบอกพี่มันใส่ไม่ได้ไอ้นี่เลยครับ ตัวเกี่ยว center column ข้อที่สองเนี่ย อ่าถ้าคุณไม่เอาออกอะครับ มันจะใส่ไม่ได้นะ เดี๋ยวผมทำให้ดูอ่าเนี่ยถึงคุณจะดันไปสุดเนี่ยเกลียวมันจะอยู่อย่างนี้ เวลาคุณจะใส่ไปมันจะติด มันจะกดไม่ลงนะ ต้องเอาออกก่อนนะครับ ประมาณนี้ใครที่มี เจ เจ ศูนย์ห้าศูนย์หก อยู่ แล้วอยากถ่ายช็อตแบบหมุน vertical อ่ะ 360 องศาเนี่ย ก็ไอตัวเนี้ยเป็นอุปกรณ์ที่สามารถทำให้คุณสามารถใช้งานได้นะ ง่ายๆทำได้เองที่บ้านนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับ QT ศูนย์ห้า ครับผม ถ้าดูแล้วชอบสินค้านะครับ สามารถซื้อสินค้านะครับได้ที่ Ulanzi Thailand ทุกช่องทางตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็ฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ติดตาม Ulanzi ทุกช่องทางด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม